ถ้าถามว่าชอบบทบาทไหนมากกว่ากัน ระหว่างหมอและนักแสดง ตอบยากนะครับ แต่สำหรับ Perfect Place และ Perfect Park ตอบได้ทันทีว่าชอบทั้งคู่ แบบบ้าน New URBANista Collection ไม่ว่าจะเป็น Smart Life บ้านซีรีส์ใหม่ของ Perfect Place หรือ City Life บ้านซีรีส์ล่าสุดของ Perfect Park จะสไตล์ไหนก็สวยทุกแบบ แบบบ้านซีรีส์นี้ออกแบบมาได้ตรงกับความต้องการทุกอย่าง ทั้งพื้นที่ในบ้านที่โปร่งโล่งด้วยเพดานสูง และหน้าต่างบานใหญ่แบบพาโนรามา จัดแบ่งพื้นที่ใช้สอยไว้อย่างลงตัว มีครบทุกฟังก์ชันและยังกว้างเป็นพิเศษ ชอบการดีไซน์ที่เพิ่มฟังก์ชันพิเศษ เพื่อเติมเต็มความสะดวกสบายให้ชีวิตได้มากขึ้น เพิ่มพื้นที่พักผ่อนชั้นบนแบบเล่นระดับ มีห้องนอนชั้นล่างเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งห้อง และยังมีมุมทำงานส่วนตัวที่บ้าน และนี่ครับ Active Airflow System นวัตกรรมการอยู่อาศัยที่ทันสมัยสุดๆของบ้านหลังนี้ ที่นี่ติดตั้งระบบหมุนเวียนอากาศและระบายความร้อนภายในบ้านและโถงหลังคา ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์จึงไม่ต้องใช้ไฟฟ้า ทำให้บ้านเย็นสบาย ลดความชื้นและไรฝุ่น ซึ่งเป็นสาเหตุให้เกิดภูมิแพ้ เหมาะมากกับคนรักสุขภาพ แต่ถ้าใครชอบเทรนด์การออกแบบและไลฟ์สไตล์แบบคนรุ่นใหม่ จะเทใจให้ Perfect Park ครับ แบบบ้าน City Life Series ออกแบบได้ลงตัวทั้งรูปแบบภายนอกและพื้นที่ภายใน ให้ครบทุกการใช้สอยแบบ Full Function ที่นี่จะเน้นเพิ่มฟังก์ชันให้เทียบเท่ากับบ้านรุ่นใหญ่ และใช้ทุกๆพื้นที่ให้ได้อย่างคุ้มค่าครับ ตั้งแต่ห้องรับแขกเปิดโล่งกว้างเชื่อมต่อกับส่วนทานอาหาร Master Bedroom ที่มาพร้อม Walk-in Closet ขนาดใหญ่ครับ มี Sky Terrace ให้พักผ่อนแบบใกล้ชิดธรรมชาติด้วย และยังนำแนวคิด Flexible Space มาใช้ ทำให้สามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานพื้นที่ในบ้านได้ตามความต้องการ เพิ่มความปลอดภัยด้วย ไอ พี Camera บ้าน New URBANista Collection ล่าสุดนี้มีให้เลือกถึง สิบ แบบ Smart Life Series ที่ Perfect Place ทั้ง เจ็ด ทำเล และ City Life Series ของ Perfect Park ใน สี่ ทำเล พร้อมมอบอัตราดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ คงที่นาน สามสิบ เดือน ที่ช่วยคุณเป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้น